อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับผม วันนี้มา ดึกแหพี่น้อง เริ่มฤดูกาล หว่านแหแล้วครับผม ตอนนี้กำลังนั่งรอ ครับพี่น้องรอไอ้ปลาขึ้นอยู่พี่น้องตะปลานี่ไหลขึ้นน้ำนี่นะคลองน้ำครับผม ครับผม กำลังรออยู่พี่น้องกำลังรอรุ่นอยู่พี่น้อง ได้ปลา ปลาเสียมพี่น้อง บ้านแหสองสามบาท ครับผม ปลาเสียมเนาะพี่น้อง ปลาเสียมมีแต่ตัวงามๆครับผม แกงใส่นอไม่สมพี่น้อง แกงใส่นอไม่สมไปหมกใส่ไข่ก็ได้พี่น้องเนาะเพิ่นว่าตั้งแต่ ไอ้หมกปลากับปลาแห้งครับพี่น้องไปใส่ไข่นะครับผมนี่ผมปลาเสียมนะครับผมได้ประมาณ นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ครับได้ประมาณอยู่นี่ประมาณปลาเสียมอยู่นี่ประมาณสัก ไอ้ประมาณเกือบยี่สิบตัวพี่น้องครับเกือบยี่สิบตัวครับมีแต่ตัวงามๆพี่น้องปลาเสียมเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับกิโลหนึ่งหลายร้อยบาทนะครับผม กิโลหนึ่งครับหลายร้อยบาทนะครับพี่น้องมันเป็นหลายบาทครับพี่น้องหลายร้อยบาทนะครับผม หลายร้อยบาทนะครับ ปลาเสียมพี่น้องนี่แต่ปลาเสียมพี่น้องปลาเสียมปลาขาว นะครับ พี่น้อง นะครับปลาเสียมนะครับผมปลาพี่น้องครับเอาครับพี่น้องครับรอรุ่นกับผมต้องแบบว่านะครับว่าจะได้ เท่าไหร่นะครับพี่น้อง ครับผม อันนี้ครับเป็นแหนะครับ เป็นแหสองเส้นหาพี่น้องแหสองเส้นหา นะครับแหสองเส้นห้าครับเป็นแหเอ็น ครับลูกแหครับสองสั้นน้ำหนักประมาณแปดกิโลนะครับผม แปดกิโล นะครับ
ไหน จะปล่อยเองบ่
โอ้โห นี่ครับผม
ฮะ เฮ้ย
พี่น้องครับผม
ฮะ ได้เยอะ
โน่นโน่นอย่าไปจับกล้องกำลังถ่ายวิดีโออยู่
ครับครับ
ครับผม อ่า กำลังถ่ายวิดีโออยู่ พี่น้องครับผม ไอ้ประมาณสัก ปลาเสียมปลาเสียมพี่น้องปลาเสียม เอาหนูอยู่บ้านไหน
บ้านบ้านผือบ้านผือ
บ้านผือโพดเหรอ
ครับ
เป็นลูกเต้าเราใครเนี่ย
ลูก ลูก แม่แม่นึ่งครับ
เจ้าเออพี่น้องครับลูกหลานนะครับ กับลูกหลานผมนี่แหละพี่น้อง ทำตาถามมันคือดอก ดอกปลาเสียมดึงตัว
ลงยูทูบเหรอครับ
ตรงยูทูบ สองตัวนี่ครับตัวใหญ่พี่น้องปลาเสียมสีเหลืองอ๋อยเลยนะครับ ครับผม
จัดสิเกิดเบิ่งพอเจ้าบ่
โอเคนะครับ ไปลูกหลานผมนี่ละเราก็มาเรียนน้ำไอ้บางรายเยอะไปด่าลูกเด้อ
ครับครับ
อย่าลงน้ำอย่าลงไปเล่นน้ำนะคะ อ่า อ่า
อย่างนี้
พี่น้องครับผม นี่ ปลาเสียมพี่น้องปลาเสียม เป็นปลาปลาเสียมนี่เป็นปลาเนื้ออ่อน เกียงใส่นอไม่สม หมกใส่ไข่กระเสียบเป็นบ่อ่า พี่น้อง ตั้งแต่หมกใส่กันตั้งแต่ปลาเสียมกับปลาเสียมพี่น้องเอ้ยหมกใส่ไข่อีก
อย่าลงไปอย่าลงไป น้ำมันเลิก
นะครับผมปลาจีเดือดก็มีนะครับ ปลาจีเดือดก็มีปลาขาวพี่น้องปลาขาวซอยปลาขาวมน นะครับผม ปลาขาวซอยปลาขาวมน นะครับ พี่น้อง วิถีอีสานกับฝนตกมากก็หากินง่ายนะครับพี่น้อง ฝนตกมากก็หากินง่าย นี่ครับผม
เที่ยวอ่ะ เที่ยวไปเที่ยว
โอ้โหพี่น้องครับผม ปลาเสียมมาดีครับได้เกือบสิบตัวพี่น้อง ได้เกือบสิบตัวเลยครับผมจะปลาเสียมนะครับปลาเสียมล้วนๆเลยพี่น้อง ปลาเสียมเป็นส่วนมากปลาขี้เดือดก็มีแน่ปลาขาวก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมไม่เท่าไหร่พี่น้อง นะครับ
ทำนะครับ
อ่าโอเคนะครับพี่น้อง
สบาย สบายสบาย ป้า ป้า ป้ากันป้าเขาป้ามาเคลียร์นั่ง พอให้น้ำมันไหลที่ที่
นี่ครับพี่น้อง ฮะครับ นี่นะครับผม ปลาเสียมผมให้พี่น้องมึงปลาเสียม นี่ครับผม นี่นะครับผมปลาเสียมนะครับ
ปลาเทียม
ปลาเสียม ปลาเสียมแท้ๆครับแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องนะครับผมปลาเสียมนะครับตัวเหลืองพี่น้องตัวใหญ่นะครับครับนี่พี่น้อง
เทียมนะ
สองตัวก็พอกินเลยครับผม นี่นะครับผมปลาเสียม ของแท้แน่นอนพี่น้อง วิถีอีสานนะครับผมเป็นว่าแนะนำมีปลาแน่หน้ามีเข่า นะครับช่วงในช่วงเดือน
ไม่สามารถ
กรกฎาเนาะพี่น้องกรกฎานะครับ คลิปนี้บันทึกเมื่อวันที่สองกรกฎาพี่น้องฝนตกเมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนวันที่ นะครับหนึ่งพี่น้องหนึ่ง วันที่หนึ่งกรกฎาพี่น้องมาขึ้นนะครับมื้อนี้วันที่สองตกมาสองมื้อสองคืนแล้ว นะครับผม ผม ปลาเสียมพี่น้องปลาเสียม นี่ครับผม ปลาเสียมพี่น้อง เป็นว่าปลากินปลาพี่น้องนะครับผมปลากินปลากับปลาเสียมกับปลาเสียม นะครับผมพี่น้องครับผม ผม ครับส่วนนะครับส่วนสถานที่นะพี่น้องนะครับ บ้านพืชปวดพี่น้องในช่วงนี้นะครับเมื่อวานที่เป็นอยู่หม่องไหนก็ตามญาพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะครับตามลำน้ำเสียวครับน้ำจะไหลลงตาม นะครับตรงไงตรงหน้าตามหน้าตามคลองไหลลงเสียวพี่น้อง พอหาได้กินอยู่คูหม่องคูบอนนะครับไม่ได้หมายความว่าเฉพาะในเขตพื้นที่ของบ้านพืชโพด บ้านอื่นๆพี่น้องก็หากินได้คือกันช่วงนี้นะครับหากินง่ายนะครับ หากินน้ำลำน้ำเสียวพี่น้องเนี่ยมาขึ้นใจครบใจปูใจปลาพี่น้องครับ ได้กินมัดนะครับว่าตะบอฉีข้านพี่น้องแต่ว่าตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนผมไม่ค่อยมาใต้พี่น้องผมกลัว พี่น้องกลัวฟ้าผ่า นะครับพี่น้องนี่ครับผมครับกลัวฟ้าผ่าพี่น้องครับผมกลัว
ให้มัน
นะครับผม ปลาเสียมหนูหนูจะไปกัดจะไปกัดกันหมดกันกัด
เยี่ยมไหม
นะครับผมขอพี่น้องครับผม
ตรงนั้นมันเป็นน้ำวน
ติดตามคลิปต่อไปก็แล้วกันได้พี่น้องเด้อนะครับผม นะครับ ปลาครับปลาเสียมร่วนร่วนครับผม
โอ้จับเลย
คลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยก็เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปพี่น้อง คลิปนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ